สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับสารพัดซ่อม by ช่างญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปซ่อมต่อจากคราวก่อน มันก็จะเป็นในเรื่องของอ่าตัวล็อกตัวนี้ที่เห็นไหมคะ มันขยับ ก็คือนานๆไปอ่ะ มันก็เกิดการอ่าไม่แน่นนะคะ เราจะมาดูซ่อมกันว่ามันจะทำยังไงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเรานะคะ อ่าอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ ไขความไขควงนะคะ วิธีก็ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม อาจจะมืดหน่อยนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะมีตัวจุกไว้เราก็แกะออก อ่า ตัวนี้ อ่า แล้วมันจะมีน็อตเห็นไหมคะ เราก็ตั้งก่อน แล้วเราก็ใช้ไขควงนี่นะคะ หมุนเข้าไปค่ะ หมุนให้แน่นแน่นๆนะคะ อ่า แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ จากที่มันหลวมมันก็จะแน่นไปเลย ตัวนี้มันเป็นเรื่องของธรรมดานะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวอ่าจุกเนี่ยปิดคืนเหมือนเดิม มันก็จะสวยงาม แล้วก็ลองไปล็อกดูค่ะ ใช้ได้ปกติ อ่า อันนี้แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า เพียงแค่ไขควงอันเดียวซ่อมได้หมดเลยนะคะ ถ้าเรารู้จักวิธี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องง้อช่างค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ